Weikav Nut65 คีย์บอร์ดอลูมิเนียม 65% รุ่นใหม่ล่าสุด จากค่ายเดียวกับ Lucky 65 ที่แฟนๆรู้จักกันดี ถ้าคิดว่านี่คือไฮไลท์ของรุ่นนี้คือไฟ Light Bar RGB ที่อลังการจัดเต็ม คุณคิดผิด เพราะของจริงคือ feel กดแน่นและเสียงเพราะกว่าที่คิด และนี่แหละคือสิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดของรุ่นนี้ หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยินรู้จักหรือใช้งานอยู่กับรุ่นก่อนคือ Lucky 65 ที่จะมีทั้ง V1 และ V2 ซึ่งเป็นเคสอลู 65%เช่นเดียวกันกับรุ่นนี้ แต่สิ่งที่Nut 65 มีกิมมิคที่เพิ่มจากรุ่น Lucky 65 ที่เด่นๆเลยก็คือ ไฟ Light Bar ที่อยู่บริเวณด้านล่างคีย์บอร์ด ความยาวจรดทั้งตัวคีย์บอร์ดเลย โดยไฟ Light Bar ตัวนี้สามารถปรับได้ไม่ว่าจะเป็น FN Delete เล่นตามการจัดเซ็นเซอร์เสียงเดซิเบลจากเบาไปดัง โดยไล่จากด้านขวาไปด้านซ้าย และ FN ด้านล่าง Backspace สำหรับปรับโหมดไฟเดี่ยวและไฟ RGB สิ่งที่ทำให้ feeling รุ่นนี้พิเศษมากขึ้นเพราะ Structure Dual Mouse ที่สามารถเลือก feel กดได้เหมือน ND75 ก็จะมีตัวเลือกทั้งแบบ PCB Mouse ที่ใส่ติดมาจากโรงงานเลย โดยตัวนี้จะเป็นซิลิโคน gasket ที่ติดอยู่บนบริเวณ PCB ทั้ง 6 จุด และตัวนี้ทำให้ได้ feel กดที่นุ่มและยืดหยุ่น แถมมีความ flex มากกว่าตัว plate mount ที่ยึดตรงบริเวณเพจ เป็นลักษณะแบบดัมเบล ซึ่ง plate mount จะให้ feel กดที่แน่นมากกว่าตัว PCB Mouse สรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าชอบ feel กดแบบนุ่มให้เลือก PCB Mouse ถ้าอยากได้แบบที่แข็งและแน่นต้อง plate mount รุ่นนี้mod โฟม 5 ชั้นเข้ามาร่วมด้วยทำให้ได้ feeling การกดที่เต็มมากขึ้น พร้อมทั้ง force brake mod เพื่อลดเสียงเคสกระทบกัน และมีสวิตช์ให้เลือกมากขึ้นถึง 3 สวิตช์ซึ่ง Lucky 65 V2 มีให้เลือกแค่สวิตช์เดียวเท่านั้น White Jade จะให้เสียงแหลมมากกว่าตัวอื่นแต่ออกแรงกดน้อยที่สุด Kailh Purple เสียง Thock ที่สุดให้ feel กดเด้งสู้มือ Coconut Latte ให้เสียงทุ้มแน่น สิ่งที่ปรับเปลี่ยนจากรุ่น Lucky 65 V2 ก็คือ Ball Cast System ที่ถอดประกอบได้ง่ายเพียง 1 วินาที ซึ่งตัวนี้ยังคงถอดแบบมาจาก Lucky 65 V2 อยู่ดี แต่เปลี่ยนจากสายแพรเป็น Magnetic Daughter Board เมื่อถอดประกอบได้แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องสายขาด ตัว PCB 1.2 มิลลิเมตรบวก FR4 Plate สเปคของทั้งสองตัวนี้ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็น standard ของคีย์บอร์ดทั่วไป ที่จะถูกบิวมาเพื่อทำให้ได้เสียงที่ Thock ที่สุด ส่วนตัวดีไซน์เป็นเคสอลูมิเนียมน้ำหนักประมาณ 1.2 กิโลกรัม มีให้เลือกทั้งหมด 6 สี ที่มาของชื่อรุ่นนี้ก็มาจากโลโก้รูป peanut ด้านหลัง ที่มีดีไซน์คล้ายกับรุ่น Nut ตัวช่องเก็บ USB แบบ magnetic ไร้กังวลเวลาต้องการเชื่อมต่อไร้สายนอกบ้าน เพราะมีช่องเก็บอยู่ที่ตัวคีย์บอร์ดหยิบจับได้สะดวก ด้านข้างเป็น sleek side profile ทำให้มีทรงโค้งเว้าเพื่อวางนิ้วในการถอดประกอบได้ง่ายขึ้น Keycap มีให้เลือก 2 แบบแล้วแต่คนชอบ และตัว Stabilizer เป็นแบบ Plate Mount Stab ไม่รองรับ Screw In ส่วนฟังก์ชันการใช้งาน การเชื่อมต่อ 3 โหมด เสียบสายไร้สายบลูทูธ รองรับทั้ง Mac และ Windows ได้ รวมถึงแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวทั้งวัน พร้อมทั้งมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงปุ่มแถบทำให้คีย์บอร์ดดู clean ขึ้น ถอด hot swap เปลี่ยนสวิตช์เปลี่ยนฟิวส์ได้เวลาที่เบื่อเสียงเดิมๆ แถมปรับตั้งค่าผ่าน VIA ได้ทำได้ในเว็บได้เลยโดยไม่ต้องโหลดซอฟต์แวร์ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Nut65 ที่ให้ดีไซน์กับการใช้งานที่คุ้มเกินราคา โดยรุ่นนี้ทำเสียงมา Thock ตอบโจทย์คนที่สนใจในเรื่องของเสียง และมือใหม่อยากเข้าสาย custom แต่ยังกังวลว่าจะประกอบไม่เป็นและอยากเริ่มต้นในราคาที่ไม่สูงมาก ตัวนี้คือตัวเริ่มต้นงบ budget ที่คุ้มที่สุดในตอนนี้ และที่ Keypro ตอนนี้มีให้เลือกทั้งแบบ barebone ซึ่งไม่ต้องประกอบเยอะ แค่มีสวิตช์และ keycap ก็พร้อมใช้งานได้ทันที หรือจะเลือกเป็นแบบ Pre-built ที่ประกอบมาให้เลยสำหรับสายที่อยากจบไม่อยากงบบานปลายตัวนี้ก็คุ้ม หากยังไม่แน่ใจสามารถเข้ามาลองได้ที่หน้าร้านก่อนตัดสินใจซื้อได้ สินค้ารับประกัน 1 ปีศูนย์ไทย ก่อนจะจบคลิปนี้ไปเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับรุ่นนี้ ลองแชร์และคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า